เราสามารถที่จะแบ่งซิลิโคนยาแนวออกมาเป็น สอง ประเภท ก็คือประเภทมีกรดอย่างเช่นหลอดสีเขียวกับหลอดสีแดงนี้ แล้วก็ประเภทไม่มีกรดอย่างเช่นหลอดสีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีม่วง ซึ่งสีเขียวเขาก็จะเรียกว่า จี พี หรือว่า General Purpose คือแบบใช้งานทั่วไป เขาก็จะเป็นรุ่นประหยัดใช้อุดรอยรั่วเล็กๆ น้อยๆ งานที่ไม่ต้องรับแรงมาก ส่วนแบบสีแดงเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า glass ก็คือใช้ติดกระจกกับกระจก ความต่างก็คือเขามีแรงยึดเกาะสูงกว่าหลอดสีเขียว แล้วเขาเป็นซิลิโคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเหมาะกับมือโปร สามารถที่จะยึดเกาะกับวัสดุที่มีผิวเรียบมันอย่างเช่นกระจกได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งก็จะเหมาะกับงานติดตั้งพวกกระจกหน้าต่าง กระจกกั้นห้องภายใน หรือว่าพวกตู้โชว์กระจกต่างๆนะครับแบบสีฟ้าเขาเขียนว่า glass and metal แต่ว่าอยากให้เราจำง่ายๆว่าเขาสามารถที่จะใช้ได้กับทุกวัสดุเลย ก็จะเหมาะกับงานรีโนเวทแล้วก็การซ่อมแซมบ้านที่มีคนอาศัยอยู่ ซึ่งถ้าเรากังวลกับการเลือกซิลิโคนยาแนวกลัวจะเลือกไม่ถูก แล้วก็เลือกสีฟ้าไปเลยก็ได้ เขาสามารถที่จะใช้ได้กับทุกงาน แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดด้วย ส่วนหลอดสีม่วงเขาจะเขียนว่า sanitary and tile ที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือเขามีส่วนผสมของสารยับยั้งเชื้อราเข้ามาด้วย ซึ่งจะเหมาะกับการใช้งานในห้องน้ำหรือว่าห้องครัว หรือว่าพื้นที่ที่ต้องโดนน้ำหรือว่าความชื้นอยู่ตลอดเวลา ส่วนหลอดสีส้มที่เขียนว่า neutral plus ก็เป็นยาแนวชนิดไร้กรดที่ใช้กับงานทั่วไป แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระจก โลหะ อลูมิเนียม ซึ่งก็จะใช้งานได้ใกล้เคียงกับสีฟ้าเลย แต่ว่าราคาเขาก็จะย่อมเยาวกว่าสีฟ้านะครับ